ไม่เละเลยแต่ดูทรงอะไรก็ลาวเนอะ
แม่ตัวนางยิ้มลาวนี่ทองเลยนู่นแต่ป้ามาขอเราวัน เออ รู้แล้วว่าทองปลอม 88% ทองปลอม 90% ไม่ลอกไม่ดำ จำนำไม่ได้ ก็ตอนนั้นเอาไปแล้ว ทำก็ไม่เอาของ ก็ไม่รู้เอาของใครเลย เออ คนชายก็หายากอีตายมั้งนั่น เอาไปหนูแม่หัวเราะแหละ เห็นว่าพ่อขุดหลังเรือน หนูแลคนขุด คนล้าง เออ พ่อขุดหลังเรือน แม่ล้าง ฉันล้อมเอง ตัวมาเล่นี่แวววับ แวววับนี่ นี่ถ้าว่าหล่นเล่นี่ ก็ว่าถ้าทองจริงมันหล่น นึกว่ามันดำอะ มันไม่ดำเนาะ
มันลายเป็นเนื้อทองไง
อ๋อ มันลายเป็นเนื้อทอง ถึงนี่ของฉันถ้าหล่นอะ
เป็นเนื้อเหล็กของเลย
<laughs> เอ้ย ไม่ ฉันพายตั้งหลายปีแล้วนี่ แต่ว่าไม่ลอกเลย อันนี้สวยจริง เออ นี่พาไปขายน้องว่า แม่ซื้อกี่บาทได้ ให้กี่บาทได้ 300 มา ฮ่า แต่ตัวสูงมาวันนั้นตัวมารับมา 300 ฮ่า เขารับขายขึ้น เขารับขายขึ้นนั่นเพ่แล้วแม่ เออ ทองหูทองไร ตัวพวกเรือใครได้ย่อ จะไม่ขายคนได้ย่อ นี่ติดนะ อันนี้อันทองหู ถ้าว่าไม่ทำทองหูก็เอามาทำแบบว่ากิ๊บแบบติดหูติดอะไรแบบนี้ได้กัน เออ นั่นแหละนะ เผื่อวันนี้ฉันไปงานที่ใส่ชุดนี้ก็ใช้ตรงนี่ เหมือนคนนี้แต่กลอยดูหัวพันด้วย เออ กินไหม
กินแล้ว
แล้วไปจะกินไหมมันทานโอ้
ใช่เลย
กินก่อน สวยไหม สวย เออ เดี๋ยวแต่งหน้ากับแปรงฟันกันเด้อ